เคียมรันยังไร้เทียมทานน็อกเสือแบล็คคว้าสัญญาวันใหญ่มูลค่า 3.6 ล้านบาท เคียมรันนาบาตินักชกจอมบู๊ไร้พ่ายจากรัสเซียยังคงไร้เทียมทานหลังเอาชนะน็อกเสือแบล็คทอพราน 49 คว้าสัญญาวันแชมเปี้ยนชิพมูลค่า 3.6 ล้านบาท การแข่งขันมวยไทยรายการ onelumpinee 68 ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 67 มีขึ้นสังเวียนทั้งหมด 12 คู่เปิดฉากเดือดคู่แรกเวลา 19:30 น.เสือแบล็คทอพราน 49 นักชกเชื้อสายกะเหรี่ยงวัย 27 ปีจากเพชรบุรีขอทุ่มสุดตัวคิดบัญชีแค้นคู่ปรับเก่าเคียมรันนาบาตินักชกจอมบู๊ไร้พ่ายจากรัสเซียโดยจะแลกเดือดกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ ปรากฏว่าเคียมรันนาบาติเดินหน้าชกได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนเอาชนะน็อกเสือแบล็คในการชกยกแรกรับโบนัส 3.5 แสนบาทพร้อมกับสัญญาวันแชมเปี้ยนชิพมูลค่าราว 3.6 ล้านบาท